ยังไง ถามหน่อยสิโอ้เนี่ยโอ้โหพระแท้ๆเลย เรียนหนังสือเขาเนี่ยไม่ค่อยจะถามอะไรเลย หลวงพี่ถามหน่อย เอางั้นใช่ไหมโอเคผอ.บอกว่าใคร มีคำถามขึ้นมา จะไม่ต้องสอบวิชาหนึ่งวิชาให้คะแนน A เลย อ่ะพี่ถามเพิ่มนิมนต์ได้ครับไม่จำกัด
ก็ถามว่า บูรณาการกละกระทำบูรณะให้มันเต็ม ทำในสิ่งที่มันพร่องให้มันเต็มอันนี้ถูกต้องไหมครับ ทีนี้
ไม่ได้
ถ้า อย่าง หล่อพุทธรูปก็เท ให้มันเต็มแต่ว่าถ้ามันไม่เต็มก็คือไม่เป็นองค์พระ อย่างศีล227อันนี้คือทำให้เต็มแต่ทีนี้อยากถามว่าแล้วถ้าศีล205ศีล150เนี่ยเมื่อมันไม่เต็มมันจะเป็นพระได้อย่างไร
นี่คือลีลาพระครับ ตีความทางวาทกรรมไปเรื่อย พูดตามจินตนาการไปเรื่อย ไม่รู้ว่าจะอยู่ในร่องในรอยกับเขาหรือเปล่าไม่รู้ นะครับ เรากำลังคุยกันเรื่องวิจัยพี่ก็ไปโยงจะไปด่าเขาอีก150ศีลข้อ หาเรื่องกับเขาอีก เป็นปัญหานะพี่วิธีคิดอย่างเงี้ยเลิกคิดไป พระเราต้องคิดอีกแบบนึง นะครับ นั่งตีความมาสอนผมบูรณาการอะไรก็รักก็ทำ บูรณะให้มันเต็ม เข้าใจสุดยอดตอนนั้นมีภูมิเขาเรียนไหนพี่
ประโยค12ครับ
ประโยค 1 2 ประโยค 12นะครับ ประโยค 9เงียบนะประโยค 12
กำลังเงียบเลย
ศีล150มันไม่ครบ100 227เป็นพระได้ไงเป็นศีลได้ไง ก็กูจะขายของกูว่า กูก็วางแบรนด์กูไว้อย่างเงี้ยจุดแบรนด์กูคือต้องขวางโลกไง พูดอะไรให้มันขวางโลกอ่ะเราพูดภาษาตรงๆก็ขวางส้วน เตียนอ่ะ ใช่ไหมเพราะมันจะได้ขายได้ไง นักร้องอย่าให้มันเต้นด้วยร้องไม่พอ ทุกวันนี้ใครก็รู้จักลำไยไหทองคำมั้ง พระรู้จักหมดทุกรูปอ่ะ ยิ่งเพลงเยแลมเนี่ยสุดยอดเลยอ่ะ ปังมาที่ดูสะดุ้งเลยอยู่หน้าจอนี่หงายหลังหมดเลยนะ อย่างเงี้ยใช่ไหม ไม่เอาพี่ มันจะ120 150หรือ127มันก็เป็นพระแหละครับเพราะเป็นพระมันก็คือพระแหละแต่ว่าไอ้จะพูดให้มันเป็นนั่นเป็นนี่ตีความอันนี้เป็นพุทธวจนะอันนี้ไม่เป็นพุทธวจนะ แล้วในพระไตรปิฎกมันมีพุทธวจนะอย่างเดียวเหรอโอ้ยตอนต้นก็พูดไปแล้วนะ แล้วจะพูดทำไมมันได้อะไรขึ้นมาพูดแล้วมันจะไปนิพพานวันนี้พรุ่งนี้ไหม พวกสร้างตัวตนขึ้นมาเพื่อจะขายของ ดู ไม่อะไร เอามาสอนหนังสือพระไตรปิฎก1 ปีพวกเราบรรลุนิพพานเลยหมดเลยไหม ตัวเองบรรลุไหมมีกิเลสหนาขึ้นอัตตาเหนียวแน่น ดูอดีตพันตรี ก็แค่นั้นแหละไม่ต้องสนใจหรอกครับ ขยะวงการวิชาการ แต่ก็ฟังไว้บ้างก็ดี ครับอยากผมด่าให้ผมด่าแล้วนะ อ่ะ อีก3 นาทีจะถึง40ครับ ตัวนู้นก็ถามไปแล้วตรงนี้ยังไม่มีอะไรเหมือนเดิม โอ้โถ อ่ะโอเคพอสมควรกับเวลานะก็ ขอบคุณทุกท่านนะครับท่านผอ.หลักสูตรแล้วก็ท่านผอ.ศูนย์วิจัยศูนย์สามศูนย์อาเซียน การบรรยายวันนี้อาจจะมีการ หยาบบ้างละเอียดบ้าง ก็อย่าได้ถือสาเป็นสาระนะครับ ก็ให้เราได้ประโยชน์ จากการ ฟังการบรรยายในวันนี้ ตรงไหนที่บกพร่องที่มันเป็นการผิดพลาดที่พระอาจารย์ทำขึ้นเองเดี๋ยวพระอาจารย์ไปปรับแก้มาให้นะครับ ก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์กับพวกเราได้มองภาพของงานวิจัยได้ในระดับหนึ่ง แต่ให้เข้าใจว่าตรงนี้ไม่ใช่คือที่สุดของทั้งหมด เป็นเศษเสี้ยวแค่ 5% ใน 100% ของการทำวิจัยได้ แต่อย่างน้อยสุดมันจะเป็นการจุดประกายจุดความคิดจุด concept ในการจะรู้จักงานวิจัยเชิงบูรณาการว่าเป็นยังไงมองยังไงทำยังไงแค่นั้นพอครับได้แค่นี้พระอาจารย์ว่า very very โคตรคุ้มแล้วครับสำหรับพระอาจารย์นะ แต่ ไปทำจริงๆอีกเรื่อง เราไปฝึกทำดู แล้วเมื่อไหร่ที่เราทำงานบูรณาการเป็นเราจะรู้สึกว่ามันสนุก สนุกแล้วก็ จะชอบใน3อย่างเนี่ยจะชอบ field work เหมือนกับที่พระอาจารย์บอก เขาบอกว่า อย่าเป็นหรือว่าต้องระวังความคิดอย่างสาวคนหนึ่ง สวย ปานกลาง พ่อแม่มีตังปานกลาง มีงานการทำดีปานกลาง นะครับ ก็ฝันว่า คนอย่างเรามันก็หาไม่ได้ง่ายนักนะในสังคมมีงานมีลูกคนมีตังพอสมควร หัวค่ำก็นอนฝันว่าต้องหาแฟนที่เป็น นายร้อยจากจปร.อนาคตก็คงจะเป็นนายพล เพราะว่าพวกเลือดจปร.ด้วยกันแรง เที่ยงคืนไปแล้วก็บอกเอ๊ะถ้ามันอย่างนั้นมันก็น่าจะมีคนแย่งกันเยอะ เราจะมีโอกาสกับเขาไหมนะเอาโอเค นายร้อยมันยากนะกระจ่าก็จะพอได้ นะครับพอใกล้สว่างไม่มีอะไรจริงๆนี่ก็โอเคนะพลทหารก็ออกมาก็จะพอได้แล้วแหละ เพราะฉะนั้นบางอย่างมันไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดแต่มันต้องเป็นจากการเป็นจริงแต่สาวคนนั้นหลังจากตื่นจากฝันตื่นจากจินตนาการไปแล้วเนี่ยแม่ นะครับไปเป็นภรรยาของเสี่ยเจ้าของโรงเลื่อย ดีกว่าไหม เป็นเมียตำรวจต้องนอนนับ ขวดทุกวัน เป็นเมียทหารต้อง นอนรอที่บ้านทุกคืน โอเคนะครับก็ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการฟังวันนี้นะครับสวัสดีครับเจริญพรนะ
สาธุครับ
กราบขอบพระคุณค่ะท่านพระเดชพระคุณพระเวทาวินัยรสนะคะรองศาสตราจารย์ดรที่ท่านเมตตามาให้ความรู้ให้กับพวกเราเหล่านิสิตทุกคนค่ะกราบขอบพระคุณค่ะ
สาธุ
ครับโอกาสนี้ขอกราบอาราธนานิมนต์พระมหายุทธนานราเชษโถผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ผู้อำนวยการหลักสูตรพุทธศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตสาขาวิชาพระไตรปิฎกศึกษาและหัวหน้าภาควิชาพระพุทธศาสนาครับถวายกระเช้านะครับแด่องค์วิทยากรครับ
เอากระเช้าไปวางล่อซะก่อนเปิดงานแล้ว เราก็บรรยายไปก็พยายามไม่หันไปดู เยอะเลย อะไร มองกล้องครับ
ครับลำดับต่อไปก็ขอกราบนิมนต์ถ่ายภาพนะครับแล้วก็เรียนเชิญนะครับถ่ายภาพร่วมกันนะครับผมครับ
ตั้งที่เลย
เมื่อถ่ายภาพแล้วนะครับเราจะพัก โดยประมาณ1ชั่วโมงนะครับเราจะมาเจอกันอีกครั้งก็คือ 12:45 น.นะครับ
พร้อมนะครับ พร้อมยังครับ พร้อมครับหนึ่งสอง สักครู่นะครับ หนึ่งสอง ครับเรียบร้อยครับ
อาจารย์นี่เหรอแล้ว
ภาพหมู่และภาพบรรยากาศการบรรยายจะส่งเข้าไปในรายกลุ่มนะครับผมครับ ในช่วงนี้ขอกราบนิมนต์ฉันภัตตาหารเพลนะครับ